อันดับแรกเราไปถึงไปที่ OBS อันนี้ก็คือ ก็คือ Windows แล้วก็ Mac โอ เอส แล้วก็ Linux ก็คือโหลดเลยนะ ถ้าใครเป็น Windows ก็โหลด Windows ถ้าใครเป็น Mac โอ เอส ก็โหลด Mac โอ เอส ถ้าใครเป็น Linux ก็คือให้โหลด Linux เมื่อโหลดเสร็จแล้ว ก็คือก็เปิดมาเลยนะ ส่วนผลลัพธ์นี่คือ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือใช้ Stream Key ขั้นสูงนะ ก็คืออันนี้ผมจะ จะให้ดูว่าผมใส่คีย์ Steam อะไรมา ก็คือกดรับรหัส Steam หรือว่าจะไปกดกดรับรหัส Steam ทางเบราว์เซอร์ของเราก็ได้ อันนี้มันจะขึ้นว่า สตรีมมิ่งแบบสด YouTube Studio ก็คือ ถ้าเกิด เดี๋ยวมีคนคนคนที่สร้างช่องใหม่ก็จะบอกว่าทำไมมา stream ไม่ได้รอกันหรือเปล่า อันนี้นะครับผมรอมาหนึ่งวันเต็มแล้วนะครับ ส่วนคนที่ที่ที่รอมาที่ ที่มีห้องแล้วอ่ะที่ที่มีหลายวัน ที่หลายวันแล้วอ่ะ ก็สามารถ stream ได้แบบผมเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดจะได้ ถ้าถ้าเกิดคุณรอมา มามาแล้วอ่ะก็คือสามารถ stream ได้เลยนะ ก็คือเพิ่งสร้างใหม่อ่ะยัง stream ไม่ได้ต้องรอประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ อันนี้ก็กดภายหลังไปแล้วอันนี้ก็คือซอฟต์แวร์สตรีมมิ่งหรือไม่จะจะเว็บแคมก็ได้ ก็คือ มันจะขึ้นว่าไม่มี stream เร็วๆนี้ถ้าเกิดเราเลือกเป็นภายหลังอ่ะ อันนี้ก็คือผมจะใส่ชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนการตั้งค่านะครับ ผมจะตั้งค่าเป็นแบบนี้ละกัน ถ้าใครไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก คุณสามารถตั้งอันนี้ได้นะ คลิกไปเลยตามผมละกัน คลิกตามผมไปเลยละกัน ถ้าคุณอยากได้แชทสดและความคิดเห็นน่ะ ถ้าคุณอยากได้แชทสดและความคิดเห็นน่ะ คุณตั้งไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก ถ้าตั้งใช่วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก ก็ ก็จะ ก็จะแชทสดไม่ได้ แสดงความคิดเห็นไม่ได้ ก็คือส่วนการปรับแต่งนี่คือก็ช่างมันนะ แต่ คนจะปรับแต่งก็ได้นะ ก็คือ ผู้ติดตามนะ ก็คือ เวลาเท่า เท่าใดก็ได้ ก็คือโหมดผู้ติดตามอ่ะ ส่วนทุกคนนี่คือทุกคนจะส่งข้อความไม่ได้เลยนะ พิมพ์ได้เลยนะ ถ้าเกิดโหมดช้าลง โหมดช้าลงผมไม่เปิดแล้วกัน ผมจะไม่เปิดโหมดช้าลงแล้วกัน ก็คือผมตั้งค่าสำหรับการแชร์ผมแนะนำให้เป็นสาธารณะนะ ใครจะเอาส่วนตัวก็ได้นะ ก็คือถ้าอยากให้ทุกคนมาดูอ่ะก็ตั้งเป็นสาธารณะ ก็คือส่วนนี้ก็คือ ส่วนอันนี้ก็คือการดูนะครับ ถ้ามันจะขึ้นขีดๆแบบนี้ก็คือแสดงว่าเรายังไม่ได้กดเริ่มสตรีมมิ่งใน OBS ส่วนอันนี้เราต้องมีการตั้งค่าอีกหลายอย่างนะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น Advanced นะ ส่วนนี้ก็คือผมแนะนำไม่เป็น ซี บี อาร์ นะ ส่วนเสียงนี่คือจะใช้เป็นไมโครโฟนตัวเองก็ได้นะ ส่วนผมอะใช้เป็น เอช ดี Watch Camera Studio นะ ส่วนวิดีโออันนี้นี่คือผมเอาเป็น หกสิบละกันนะ คอมสเปคแรงก็ใช้ได้ไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้ ส่วน stream นี่คือจะเลือกเป็นกำหนดเองก็ได้ จะเลือกเป็น YouTube ก็ได้ ก็คือเลือกได้ทุกอย่างเลย ก็คือคุณสามารถ stream ได้แล้วนะ ก็คือมานี่เลยนะ ก็คือ ก็คือกดคัดลอกไป ก็คือ จากนั้นก็กดวางไป จากนั้นก็ กดตกลงไป อาจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าช่าง ถ้า ถ้าเพิ่งสร้างช่องใหม่ๆนี่คือ อดทนรอกันหน่อยนะ ก็คือ ก็คือจะเอาคำบรรยายก็ได้นะ ก็คือจะเอาอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมพิมพ์อะไรก็ได้นะ จะเป็นอิโมจิก็ได้นะ จะเป็นอิโมจิอันนี้ก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะก็สามารถตึงข้อความด้วยนะ ก็คือมันสามารถตึงข้อความไว้ได้นะ ส่วนถ้าเกิดคุณกำลังจะเริ่ม stream จริงๆอ่ะ ก็คือ กดเริ่มสตรีมมิ่งเลยนะครับผม ถ้าเกิดคุณมี Steam แล้ว คีย์ Steam แล้ว คุณกดเริ่มสตรีมมิ่งมาได้เลย พอกดเริ่มสตรีมมิ่งแล้วก็จะส่งการแจ้งเตือนไป และและถ้าจะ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 แชทสดช่องผมได้อะจะต้องติดจะจะแชทสดช่องสำรองผมได้ จะต้องติดตามก่อนนะ โอเคไหม อันนี้จะเป็นเว็บแคมก็ได้นะ เอาละ ส่วนสลับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าถ้าบอกว่า stream ยังไง กดเริ่มสตรีมมิ่งครับผม อ่ะ นอกจากนั้นคุณก็สามารถแชทได้แล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย